สวัสดีครับว่าผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง กลับมาจากหาเห็ด
มีของฝากมาส่ง
มาถึงบ้านก็พอดีมีของฝากมาส่งจ้ะของฝากจาก FC แม่ทองอยู่อำเภอประทายจากโคราชเนาะต้องขอบคุณแม่หลายๆจ้าได้กินนะแม่คุปี
โคราชครับผม ขอบคุณแม่มากๆเลยครับ รอบนี้ก็ส่ง
ส
ทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้า
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวใหม่จ้ะพี่น้องหอมๆแล้วก็มีแม่ส่งมาให้บ้านแม่ทำไหมเนาะนี่จ้ะได้กินตลอดขามากับเวะก็ได้ของฝากตลอดจะมีไหมแล้วก็
ไหม
ถั่ว มีถั่วมานำ
สุปี
ถั่วปีนี่ ถั่วปีถั่วบ้านเฮาจ้ะ แม่ให้มาปลูกอยู่สติ๊กก็ปลูกแต่ว่ามันยังบ่เป็นหมากจ้ะนี่ดิ
ออกปีละเทื่อแม่นบ่
ของคู่กัน
<laughs> สุปี
<laughs> แม่นจ้ะแล้วก็นี่พี่น้องอีกหนึ่งอย่างสติ๊กบ่เคยกิน นี่ได้กินมื้อนี้แหละมันสาคู โอ้ยหน้าตาแปลกๆบ่เคนเป็นหน่อๆขึ้นแบบนี้เนาะ
เอาไปปลูกมันจะเกิดเนี่ยเอาปลูกไว้บ่
จักเด้อ
ปลูกเอาแนวไว้จากหัวบ่
มัน พี่น้องถ้าเอาไปปลูกมันเกิดบ่หรือว่าต้องมันปลูกแบบใด
<laughs> ปลูกแบบไหน
นี่แม่มาให้แม่ส่งมาให้ตั้งหลายหนึ่งหรือต้มเนาะอย่างแซ่บ
มันหยังนะ
มันสาคู
มันสาคู
จ้าหัวสาคูนี่แหละจักเอิ้นอะไรนี่ นี่ดิ ครั้งแรกที่จะได้กินเห็นแม่ลงเฟซบอกแม่
บ่เคยเห็นด้วยซ้ำบ่เคนบ่เคยเห็นด้วยซ้ำ
<laughs> เนาะ สติ๊กก็บ่เคยเห็นจ้ะบ่เคยเห็นและบ่เคยกินนี่เดี๋ยวจะเอาไปล้างต้มหรือหนึ่งแซ่บเนาะแต่สติ๊กว่าสติ๊กชิ้นหนึ่งจ้ะ บ่เคยกินพี่น้องแต่ตัดสินใจชิ้นหนึ่งเอาแม่บอกว่าต้มก็ได้หนึ่งก็ได้ น่าจะอันไหนก็ได้เนาะ
ครับผม
จ้ะมึงเข่าดูบ่เค็มทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า กินเบิดปีไปได้นี่
<laughs> ข้าวใหม่ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ โอ้ ฝากมานำถ้าเป็นบ้านเฮากับรถล่องรถเหมาเฮาเลยจ้ะ บ้านสติ๊กเพิ่นมีรถเหมา นี
อ่
ข้าวใหืม่ข้าวเหนียวค่ะอันนี้พี่น้องจ๋า60
ม
โลอยู่บ่นี่สอบ บักใหญ่ กินเบิดปีอีกแล้ว เด้ ข้าวใหม่ข้าวเหนียวจ้ะอันนี้ก็ข้าวเจ้า ปีที่แล้วก็หาก็กินเบิดนี่ <laughs> มาต่ออีกแล้ว
แม่ส่งให้แล้วขอบคุณแม่มากๆเลยครับ
แม่ส่งให้ตลอดแต่ไม่ได้ซื้อข้าวกินเลยบอกคุณสติ๊ก ขอบคุณแม่หลายๆจ้ะอุ้ยข้าวเจ้าสวยมาก
อืม
หอมมะลิแน่เลย อ่ะบัดนี้สติ๊กจะเอาข้าวเหนียวใหม่นี่ไปแช่จ้ะแล้วก็สิมาทำเมนูสู่พี่น้องกิน เมนูอันนี้พร้อม เฮ็ดที่เราหามาเมื่อเช้าจ้ะพอดีเลยได้ไอ้ใหญ่กินยามเช้าสู่พี่น้องกินจ้า
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูวันนี้นี่ มันอย่างนั้นสาวติ๊กเขาเคียนเริ่มอีกแล้ว
<laughs> มันสาคูจ้า
มันสาคูพี่น้อง
ต้มใส่เกลือจ้ะ
ต้มเรียบร้อยแล้วนี่ หน้าตาเพิ่น
น่ากินสติ๊กชิมไปแล้วหนึ่งหัวแซ่บ
น่ากินเนาะ อันนี้
ขั่วจ้ะขั่วเกลือเอาไม่ได้ทอดจ้ะ
นอนไหม
แล้วก็เห็ดที่เราหาเมื่อเช้าดอกบานนะจ๊ะสติ๊กเอามาต้มน้ำปลา แล้วก็
เอาไว้กินกับนี่
ตำถั่วเล่หรือถั่วบ้านเฮาจ้ะเนื้อหลายหลายกลิ่นหอมจ้ะตำใส่บะกอก แซ่บขนาดเลย
นี่ว่าถั่วปีเมน
เอิ้นมาถั่วปีเนาะ
ถั่วปี
เนื้อหลายจ้ะ
ฝักใหญ่
อกบวบอ้วนๆ อ่ะโอเคมากินข้าวน้ำกันจ้ะ
เต็มโต๊ะเลยพี่น้องวันนี้ครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ข้าวใหม่หอมมาก
ข้าวใหม่
เดี๋ยวมือใหม่พา บ่าวเคนไปตัดไม้ไผ่มาเอ็ดข้าวหลามเนาะ
เนาะทำข้าวหลาม
ข้าวใหม่ต้องทำข้าวหลาม
ข้าวหลาม
หอมหอม
ข้าวหลามใส่ดอกดินเนาะ
แม่นจ้ะ มา ชิมนี่ก่อน ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินขอบคุณแม่หลายๆจ้า
<laughs>
เอาอะ
โอเคกินนี่ น้องเห็ดหวานๆ
แม่ทองอยู่เป็น FC แต่เล็กๆยังเท่าคู่มือนี่จ้ะ2 ปี 3 ปีมาเลยกินข้าวนะแม่มาไม่ได้ซื้อข้าวเลยจ้ะ
ครับ ขอบขนาดเสียงดังควบเลย
เป็นเส้น
เป็นหัวเนาะ
หอม มัน
เป็นปองๆ
มีหวานนิดๆใครเคยกินเนี่ยพี่น้องแต่ซึ่งครั้งแรกในชีวิตเด้อเราเคนกินได้ไหม
<laughs> โอเคกินข้าวก่อน
เราเคนชิมคำหนึ่งเลยติดแก้วเพิ่นวะ
ที่เขียวมันเป็นเส้นๆแต่โอเคกินข้าวก่อน
มันเป็นอาหารเป็นของกินเล่นเนาะ
ครับผม
เขาเต้นให้กินก่อนเดี๋ยวอิ่มข้าวแล้วเดี๋ยวเขากินอีก เดี๋ยวจะไปแบ่งพี่น้องจ้ะ แม่เจ้านายมาฉีดวัคซีนจะให้แม่เจ้านายเอามือแล้วก็แบ่งพี่น้องหลายๆคนปันกันกินเพราะว่าสติ๊กเชื่อว่าทุกคนใน เครือญาติสติ๊กนี่บ่เคยกินแน่นอน
เคยกิน แต่ยังไม่เคยกิน
อันนี้ก็สิแบ่งจ้ะ ถั่วนี่ก็สิแบ่งเพราะได้ถุงมักใหญ่
แม่น
แบ่งพี่น้องทุกคนเลย
ไม่อยากกินกัน
ข้าวเขาบ่ได้แบ่งเพราะพี่น้องสติ๊กมากินนี่นำ <laughs> เวลามารวมกันแบบนี้นะ
หวานมาก
แซ่บ แซ่บ
เมนู
เป็นเส้นกระหยาดแต่แซ่บ
มาจากบ้านโอเคก็ เอาหัวน้อยๆเพิ่นปลูกเฮ็ดแนวไว้อยู่พี่น้อง เฮ็ดแนวหรือว่าขยายพันธุ์ ไว้
ยกลงมาขึ้นนะ กินข้าวแล้วเขากินเป็นของกินเล่น
ขยายพันธุ์ไว้ พี่น้องจะเห็นอันนี้เนาะ
จ้ะเอาตำถั่วไว้ข้างหน้า
ไว้ข้างหน้า
เลยแหละ นี่แหละ โอเค
ของบ่าวเคนกับ
ขออนุญาตพี่น้องมันเป็นเส้น
เข็มที่2ก็วันที่5นู่นแหละพี่น้องฉีดวัคซีนไม่กี่วันเนี่ยครับ
ฉีดวัคซีนแล้วก็ไปเก็บเห็ดบ่ได้หรอเบ้อ
<laughs>
มันสิเจ็บแขน น้องอันดาเรียนออนไลน์ด้วยจ้ะ เดี๋ยวค่อยๆมากิน
เจ็บแขนเข้าอยู่ กลัวไข้แตกออกคุณนะ <laughs> เป็นมัด
พออีแม่แซ่บขนาด
แซ่บ กรอบดี กรอบ เป็นถั่วฝักยาวเฮาธรรมดาหั่นเพิ่นสิบ่หนาปานนี้เด้อเปลือกเพิ่น
เราเคยกินแต่ ที่เพิ่นปลูกขายตามท้องตลาดเนาะ
กับ ถั่วหยังถั่วแหล่ถั่วฟักสั้นๆนะ
ขอให้
ถั่วให้
ตำสับปะกอก
นี่ก็ได้แนวมาปลูกคือกันปลูกไว้อยู่ จะเป็นหมากให้อยู่บ่ปีนี้ แม่ว่ามันหมดยามแล้ว
ลองเบิ่ง
ต้องปลูก ช่วงลงนาใหม่ๆเนาะ กะเพราฝีมือน้องอันดา พี่น้องก็เสียดายนำ เสียดายจนบานเนาะ บ่มีไผเห็น เพิ่นก็จะมีโพนที่ออกก่อนออกที่หลังแบบสลับไปเรื่อยเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
บางหมู่บางอย่างเพิ่นก็ออกก่อน ออกก่อนเฮาบ่เห็นเพิ่นก็โรย ครับ
ตำกับบักกอกโอ้ย ปีที่แล้วแม่ก็ส่งมาให้บักกอกต้นนี้แซ่บ
นะครับ
แช่ฟิตไว้ ทยอยเอามากินเรื่อยๆจ้ะน้องอิ๋วมักใส่กับตำบักหุ่ง
อือ
ปีนี้แม่ก็เอามาให้อีก 4-5 หน่วย ยังบ่หล่นเนาะต้นแล้วแม่แช่ฟิตไว้
ยอดเลยเมนูแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องนี่ ดอกเห็ด ขายาวๆ ยาวๆอวบ
เดี๋ยวกินถ้าติ๊กก็สิยำใส่ข้าวเหนียวได้ส้มไว้จ้ะตำกระเทียมยำใส่ข้าวเหนียว
ดอกที่เพิ่นบานแล้วเนาะ
มา
ผสมไว้ ต้มเห็ด
หิวข้าว หิวข้าวมันเจอแนวแซ่บแบบนี้ มาพี่น้อง
เห็ดลวกกินเป็นพักเลยนะ <laughs>
คุยคุยมันสิบ่เบิด
อืม อย่างแซ่บๆนี่ก็หวานหวาน
ข้าวก็หอมๆนิ่มๆ มาแป๊บเดียวเอง
ข้าวใหม่
ข้าวใหม่แค่แป๊บเดียวจ้ะ ถึงบ่ครึ่งชั่วโมง หนึ่งเลย หอมกรุบทิบ
<laughs>
เราเคยกินแต่แบบซื้อหัน ถ้าบ่แม่นข้าวใหม่มันบ่หอมเด้ บางดอกก็ได้แต่ดอกขาบ่ได้ เพราะว่านอนกินเบิดละ
มันเปื่อย เสียดาย มันถูกฝนนำแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนนำ
นอนที่ว่ายันไข่แมงเต่าทองอะไรเนาะไข่ไว้
บ่ค่อยเก็บจักเทื่อเด้อโพนนี้เนาะ ปีหน้าให้ได้จื่อไว้ จำไว้ว่าโพนนี้ก็ออกคือกัน ปีหน้าถึงฤดูเพิ่นออกเราค่อยไปเบิ่ง
ห่างทางเลยไปหน่อยนึงก็มีบ้านคนด้วยจ้ะ แต่ยันทุ่มไว้สังเกตเนาะ
แม่นครับ
มันฮุกเขียวๆซะล่ะ
บานแล้วจึงเห็น
ทางรถคนเที่ยวเพิ่นไปกรีดยางไปสวน มันบ่แม่นทางรถในสวนได้มันแต่ในถน
ถนนนี่นะ
นชนบทหั่นแหละเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันยังไม่ได้ลงเป็น ไอ้คอนกรีตหรือว่า ถนนลาดยาง
นั่นบ่าวเคนขี่มาก็ยังบ่เห็นสติ๊กหิน
เบ่งหัวที่มือบอกว่าจะเห็นเฮ็ด เจอหลายหมู่อยู่จำเศร้าในห้องหมู่แล้ว บ่เกิน 7-8 ดอก โอ้บ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกหลายๆจังถ่ายเพิ่นว่า บัดละบ่เจอหลายจังเทื่อ 3-4 หมู่ หมู่ละ 4-5 ดอก 6-7 ดอกอยู่
มันออกก่อนชุดแรก เนาะ
ยันแม่ สิไปพึบอีกทียันลอยกระทง
ต้อง ต้องทยอยเบิ่งเอ้ยต้อง พยายามไปเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทีเพิ่นบานอีก <laughs> เสียดาย
เฮ็ดยังออกคู่มืออยู่
ออกคู่มือครับ
น้องอยู่ได้กันยังน้อยอยู่บ่เนี่ย
แม่น ทางน้องอิ๋วออกหลายปีนี้ ออกหมู่ใหญ่ๆ
แซ่บ
แม่ อืม
มันจะกินข้าวบ่ได้
<laughs> กินข้าวจบมันต่อ
มันเหมือน มันหนอนเนาะ
<laughs> มันเป็นป้องๆอ่ะ ทางป้องเป็นข้อๆ
มันหนอนอันนั้นนะ หนังสัตว์ประหลาดนะดึกดีดึกดีอยู่
สุดยอดครับ ใน เนี่ยกินใหม่ๆ ได้เพาะขยายพันธุ์ไปพร้อม
แม่นจ้ะ
เอาจริงๆผมบ่เคยเห็นเลยหาเพิ่งจะมาเคยเห็นนี่แหละ
สติ๊กเห็นอยู่มันเด้งมาในโทรศัพท์สติ๊ก
ครับผม อืม
มันมีเพจขายอยู่จะไม่รู้ขายแนวใด
ครับผม
สติ๊กเห็นมือหั่นผ่านไปมือสองมือพอดีได้มา
อือฮึ <laughs>
กิน มันว่าสั่งได้อย่างเป็นนี้นะในเพจที่ขายนะจ๊ะ
อืม
อ่ะแซ่บจ้ะเดี๋ยวค่อยกินต่ออีกจักหน่อย
ครับผม เดี๋ยวพากันกินแจ๊ะๆเลียๆไปเรื่อยๆ
มันสินานพูดเนาะ
ครับผม ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะขอขอบคุณแม่มากครับสำหรับของฝากครับแล้วก็คำอวยพรเนาะขอบคุณ FC ทุกคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กเสมอเลยครับ
<laughs> จ้า จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า